สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ไก่จะพาทุกคนมารู้จักกับคำศัพท์ที่ภาษาอังกฤษที่พูดแล้วทำให้คุณเป็นผู้ดีอังกฤษได้เลยนะคะคำศัพท์ง่ายๆค่ะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลย มันเป็นอะไรที่ต้องพูดทุกวันนะคะ ทุกวันเลยถ้าคุณหัดพูดไก่เชื่อว่าทุกคนจะเป็นผู้ดีได้เลย ผู้ดีอังกฤษได้เลยนะคะ ง่ายเลยก็จะมีแค่สองคำเหมือนเดิมสองคำก็คือจะมีคำว่า please แล้วก็ thank you นะคะ please and thank you สองคำนี้สำคัญมากนะคะสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราใช้ยังไงนะคะสองคำนี้ อันดับแรกเลย please เนี่ยเราก็เป็นเป็นคำที่เราจะใช้ ถ้าสมมติว่าเราจะต้องการอะไรเราก็จะพูดว่า please may I have นะคะ may I have อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการเราก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วพอพูดประโยคเสร็จปุ๊บเราก็ตามท้ายด้วย thank you นะคะ ง่ายๆ สั้นๆ ฟังแล้วเป็นผู้ดีผู้ดีนะคะ สมมุติว่าไก่ไปซื้อกาแฟไปร้านกาแฟ ไก่จะไปซื้อกาแฟมาหนึ่งแก้ว ไก่ก็จะพูดว่า Please may I have a cup of coffee? Please may I have a cup of coffee? Thank you. นี่จบแล้วหนึ่งประโยคนะคะ เอาไปใช้กันได้นะทุกคน Please may I have จุดจุดจุดอะไรก็แล้วแต่คุณอยากได้อะไรคุณก็พูดออกไป แล้วก็ thank you แล้วก็เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องขอบคุณทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะมีคนเปิดประตูให้คุณก็ต้องบอกว่า thank you ทุกครั้งนะคะ ไก่จะใช้นี่ตลอดแล้วต้นทุกวันนี้ไก่ก็ยังใช้อยู่นะคะ มันจะเป็นอะไรที่เป็นผู้ดีผู้ดี ผู้ดีผู้ดี พูดเหมือนกับตัวเองเป็นผู้ดีเนาะ นั่นแหละค่ะ เอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วลองไปทำกันดูนะ พูดคำว่า please may I have a cup of coffee? Thank you. เราจะใช้ please ข้างหน้าหรือ please ข้างหลังก็ได้นะ ไม่ว่ากันเลย เราจะใช้ may I have a cup of coffee please ก็ได้ หรือเราจะใช้ please may I have a cup of coffee ก็ได้เช่นกัน แล้วก็เติม thank you เข้าไปนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองไปทำกันดูเนาะทุกคนลองใช้กันดูแล้วคุณจะได้เป็นผู้ดีแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Please and thank you. บ๊ายบาย.